สละเรือทุกลาเป็นชาตรี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ชโย
เลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ขอ สวัสดีปีใหม่ กับ ผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ และนักเรียนโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม ทุกคน นับว่า เป็นนิมิตหมาย อันดีในวันปีใหม่ ชาว คณะโรงเรียน สามชุกรัตนโภคารามได้ใช้ ในวัน ปีใหม่ คนที่นับถือพระพุทธศาสนาก็จะต้องมี ศีลเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ เพราะศีลนั้น เป็น ข้อปฏิบัติที่ค้ำประกัน ชีวิตของเราให้มีความสุขมีความเจริญตลอดไป ศีลข้อที่หนึ่ง ค้ำประกัน ชีวิตของคนทุกคน ไม่ให้เบียดเบียนกันไม่ให้ทำร้ายกันไม่ให้ทำลายกัน ศีลข้อที่สองก็ค้ำประกันทรัพย์สมบัติคือไม่ให้ลักขโมยกัน ศีลที่ข้อที่สามก็ค้ำประกันสังคม ค้ำประกันครอบครัว ไม่ให้แตกแยก ศีลข้อที่สี่ ค้ำประกันสังคม ไม่ให้แบ่งแยกเป็นหมู่เป็นคณะ ศีลข้อที่ห้า ค้ำประกันกันความเสื่อม ค้ำประกันสุขภาพ ศีลข้อที่ห้า ฉะนั้นศีลทั้งห้าข้อ นักเรียน ต้องนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ชีวิตเราเกิดความสวัสดี มีโชค มีความสุข มีความเจริญ ชีวิตของเราจะมีความสุขมีความเจริญได้ ก็ต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนทางศาสนา ทางศาสนาสอนให้เราทำดี และชีวิตเราจะเกิดความสวัสดี ศาสนาสอนให้เราพูดดี แล้วชีวิตเราจะเกิดความสวัสดี ศาสนาสอนให้เราคิดดี ชีวิตของเราก็จะเกิดความสวัสดี ฉะนั้นการทำดีการพูดดีคิดดีจะเป็นต้นเหตุที่จะทำให้ชีวิตของเราเกิดความสวัสดีขอให้การประพฤติปฏิบัติศีลห้านี้ เป็นพรปีใหม่ ดลบันดาลประทาน พรให้คณะครู นักเรียน ตลอดจนกระทั่งนักการภารโรงทุกคน จงประสบกับความสุข ความสวัสดี ปราศจากสรรพทุกโศกโรคภัยอุปัตวันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวันนะสุขภละ พร้อมทั้งปฏิภาณ ธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกคนเทอญ
ใส่นี่ใส่บาตรพระนี่
กล้องเรา นักเรียนหันหน้าเข้าหากันเลยนะคะ พระจะเดินผ่านแล้วก็ใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยลูก นะคะใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ยืดตัวค่ะพระท่านได้ไม่ต้องก้มลงไปเยอะนะคะยืดตัวนะคะ